เดินถ่ายเข้ามาต่อเนื่องให้กีตาร์ พยายามจะหาใต้เพื่อนแล้วชี้ครับแม่ไปเก็บจ็อปเปอร์ได้จากปืนไฮฟ์ครับออเปเตอร์สกิล
แล้วดึงจังหวะลากอยู่แกเดินเข้ามากีตาร์
เฮ้ย
double kill ชุดนี้หงายไปแล้วกีตาร์เดินมา triple kill ครับโอ้โห
โอ้โห อย่างคุ้มครับปืนครับ และดูฮะแอมบิชันครับเอาทางด้านของวอร์มแมชชีน double kill คืนมาครับเก็บเดอะคิสไปด้วยครับ
ใช่ครับแล้วมีดูครับฮิโกชินฮิโกชินดึงจังหวะแอมบิชันวอร์แมชชีนขึ้นไปอ้าวแล้วไปโดนเก็บสี่ไปแล้วครับแอมบิชันเก็บห้า
โอ้โห เอาแล้วครับ สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบหก ครับผมหายใจรถตุ้ยคอแล้วตอนนี้ครับแม่ฮิกุชินครับ double kill มา
เอาละครับเราดูห่างกันแค่สาม kill เท่านั้นเวลาเหลือสามนาทีครึ่งตรงนี้ครับแอมบิชันเก็บหกฮะเก็บกีตาร์ไป แล้วดูฮะยูซอรี่ double kill เก็บบริเซอร์ไปอีกครับเฮ้ยแล้วนอนอะไรล่ะฮะแคปจังหวะนี้ยังไงและโอ้โหเอาคืนได้ครับไลเซอร์กับโฟเน็กซ์เอาคืนหมดเลยแต่แคปครับก็มาเก็บทางเรเซอร์ไป
นี่ครับภาพจับที่แคปนะครับเดินไถอยู่หน้าบ้านเถอะหน้าบ้านเขานี่อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับแม่แล้วเข้ามาถึงบ้านเกิดฮะโอ้โหแล้วดูว่าพีไฟกันที่จุดเกิดเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ย โอ้ยแล้วขึ้นมาบ้านเขาเหมือนบ้านตัวเองจังหวะนี้แล้วแคปยังไม่ตาย
โอ้โห
เอ็ม เจ เค double kill ไปแล้วมิขู่ก็เก็บได้ double kill เหมือนกัน
ดูฮะไดโวครับมาสแปมถึง spawn point เลยนะครับเพราะว่ามันเกิดมาแล้วยิงได้เลยด้วยนะครับ
โอ้แล้วแคปนี่แกเล่นมันจัดครับดูครับวอลแมชชีนสี่ kill ห้า kill
โอ้โห
โอ้โห ลำบากมากๆแล้วฟ้องฟ้อง <coughs> หมดทีม
<laughs> คือฟ้องนี่ถือว่าเฉียบสามสิบเอ็ดคิวครับฟ้อง
เฮ้ยเพื่อนฟ้อง
โอ้โห
จากเก้าสิบสามนี่คุณเอาไปสามสิบเอ็ดนะฮะ แล้วดูวอลแมชชีนของฟ้องครับบ้าเลือดไปห้า kill แล้วพี่อาร์ต
โอ้โห
พีเดเตอร์ missile
คนคนเดียวยิงสกอร์หนึ่งในสามของทีมนะครับ
และยิงขึ้นฟ้าซะฮะจุดพลุฉลองชัยชนะ
แอบิชันครับแม่ไปเก็บชิงได้แล้วเดอะคิสไปเก็บแอบิชันมาตรงนี้แล้วชาโดว์แรกมาเป็นเดอะคิสเก็บฟลองแล้วเป็นเดอะคิส triple kill จากลูกซองของเขา
โอ้โห ผมบอกเลยว่าที่บ้านนี่คุณพ่อเป็นกำนันนะฮะสำหรับเดอะคิสนี่นะฮะ
ครับผม แม่
ไม่ธรรมดาจริงครับแล้วเดอะคิสเดอะคิสมาเป็นวอลแมชชีนเล่นเป็นพระเอกเลยลูกสองนี่ใช้ปืนโกโดโฮ ไอ้นี่ชอบปืนระเบิดฮะ
สนับ
ชอบระยะใกล้
เจ็ดคิวต่อเนื่องนะฮะ
ครับ อ่าไปนะฮะแปดฮะเก้าครับพี่อาร์ตเก้าแล้วลูกสองมาต่อ
เฮ้ย